สวัสดีครับ เด็ดช่อง HugRun ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกมหานครนะครับ นี่ที่อยู่ด้านหลัง ตรงหน้าตึกมหานครจะมี Peg สี่สิบเอ็ด Lab นะครับ เป็นกิจกรรมของทาง Nike ที่ เชิญชวนเพื่อนๆลงทะเบียนร่วมกิจกรรมนะครับ มาทดลองมาทดสอบสวมใส่รองเท้า Pegasus สี่สิบเอ็ด นะครับ โดยด้านใน lab ก็จะมีการ challenge บนลู่วิ่ง คือนักวิ่งวิ่งคนละ สิบ นาที ถ้าสะสมตั้งแต่วันนี้นะครับ กิจกรรมมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ วันที่ผมถ่ายคือวันที่ สิบสี่ กันยา ไปจบวันที่ ยี่สิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ฝ่ายหญิงเอา ห้าสิบ คน ฝ่ายชายเอา ห้าสิบ คน ที่ได้ หนึ่งถึงห้าสิบ เนี่ย จะได้ร่วมกิจกรรม ตอนส่งท้ายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ของทาง Nike แล้วก็ระหว่างระหว่างช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็จะมีการพานักวิ่งที่ลงทะเบียนตามวันนะครับ วิ่ง city run แบ่งเป็น route ต่างๆ ยามค่ำคืนนะครับ บริเวณ ตึกมหานครวิ่งไปตามเส้นทาง city run นะครับ ก็กิจกรรมเราก็ไปจบวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนข้างในที่ผมพูดถึงเมื่อกี้เดี๋ยวพาเข้าไปชมบรรยากาศนะครับ ว่าการวิ่ง challenge นักวิ่งแต่ละท่าน เมื่อกี้เราก็ไป test วิ่งมาแล้วนะครับ ของเพื่อนๆเขาจะได้เยอะหน่อย ผมได้แค่ สองกิโลกับอีก สิบสี่ ร้อยสี่สิบ เมตรนี่ครับประมาณนี้ ตกไปอยู่อันดับ สิบสาม แต่หลายๆวันเข้าก็จะอันดับมันก็จะโดนปัดตกปัดตกไปเรื่อยๆนะครับ เพราะมีคนวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวอีกหน่อยจะเริ่มพานักวิ่งที่ลงทะเบียนออกวิ่ง city run นะครับ สองกิโลกว่า ถึงสามนะครับประมาณนั้นนะครับ นี่ครับเหล่า staff กำลังเตรียมความพร้อมครับ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ runner ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Peg forty-one Lab ค่ะ
กิโลเมตร No no อ๋อ tomorrow
วันนี้เป็นกิจกรรมวันแรกของเรานะคะ จากทีมเสือเผ่นนะคะ วันนี้เราวิ่งกี่กิโลนะคะคุณเอ๊สามสิบกิโล
สามกิโลค่ะ
สามกิโล
นะคะวันนี้จะพาวิ่งชมบรรยากาศรอบๆตึกมหานครแถวนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่า energy ของทุกคนเนี่ยมีพลังมากๆเลยที่หน้า Peg Shop แห่งนี้
มาหรือยัง Energy มาหรือยังคะ หลาย ๆ ท่านก็คงจะได้เข้าไปทำ challenge กันเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีใครเข้าไปทำ challenge ten minute challenge มาแล้วบ้างยกมือขึ้นหน่อย
เรามีกิจกรรมสนุกๆนะคะ อยากชวนให้ทุกคนมาเล่นกัน ten minute challenge ค่ะนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่ Peg forty-one Lab แห่งนี้นะคะ ไฮไลท์ก็คือเรามี ten minute challenge ให้ทุกท่านได้ขึ้นไปวิ่งบน treadmill นะคะกำหนดเวลาทั้งหมด สิบ นาทีนะคะ
ใครจะวิ่งได้ไกลที่สุดใน
ไกลที่สุด
สิบ นาทีนะคะ และ Top ห้าสิบ Women แล้วก็ Top ห้าสิบ Men นะคะ จะได้ไป challenge exclusive กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะในวันที่ยี่สิบแปด
มีกิจกรรม สนุกๆรออยู่เพียบเลย
ก็อย่าลืมไปทำ challenge กันนะคะ คนพร้อมจะวิ่งทุกคนพร้อมจะวิ่งหรือยังคะ
เดี๋ยวไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้น warm up กันค่ะ วันนี้เราอยู่กับโค้ชที่รัก
เราดีครับ
ไม่ชวนพี่บอยมา
ชวนอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าเขาว่างไหมไหนพี่
อ๋อ นี่ไงเราเป็นกลุ่มแรกนะครับ เราออกตัวก่อนเพื่อนเลยครับไปไปมิสเตอร์โบ กลุ่มแรกครับไปแล้วครับ กลุ่มแรก
โอเคเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เราเป็นกลุ่มแรกครับ เพราะเรา handsome โอ้
ไม่ต้องเร็วนะไม่ต้องรีบนะไปเรื่อย
ดูฟุตบาทด้วยนะครับ เรียงเดียวเลย พี่ถ่ายเลย ผมไม่เป็นไร เพิ่มไฟหน่อยเพิ่มไฟ นี่
ข้างหลังดูแลตัวเองนะ
ข้างหลังดูแลตัวเองนะ
รูปใครสวยก็ของคนนั้น มืดมืด มืด มืดมืด อยู่ในความมืดนะครับตอนนี้ โอ้โหพี่บอย
เร็วมากเลยครับสุดยอดเลยครับ
ใช่
ยอดเลยครับทำไมเร็วจัง
เร็วมากเลยเร็วมาก pacer
เก็บไปครบเก็บไปครบสามเลยเก็บไปครบสาม วิ่งรอบวิ่งรอบแลบอีกหน่อยเย้แจม
อ่ะ อ่ะยังไม่ครบ ยังไม่ครบ ยังไม่ครบสาม ใช่ ใครไม่ครบสามไม่ให้ดื่มน้ำนะ ไม่ครบสามห้ามดื่มน้ำไม่ครบสามห้ามดื่มน้ำ ไม่ครบสามห้ามดื่มน้ำ you know ไม่ครบสามห้ามดื่มน้ำนะ ระวังนะครับ
สามสิบเอ็ด สองจุดห้าแต่สองจุดแปดห้า
ของพี่ครบแล้วอ่ะ
ไม่ครบเลยอ่ะ
ไป sorry ไม่ไม่ครบสามห้ามดื่มน้ำนะครับไม่ครบสามห้ามดื่มน้ำต้องให้ครบสามนะนาฬิกา ต้องให้ครบสามถึงจะได้ดื่มน้ำ ตกลงครบหรือเปล่าเนี่ย
ยังอีกร้อยเมตร
slow slow มิสเตอร์บุตร ครบสามไหมอาจารย์ต้อม
อีกเจ็ด เจ็ดร้อยเมตรอีกร้อยเมตร
อาจารย์ตูนเร็วไปเปล่า อาจารย์อ๊อฟครบสามไหมไม่ไม่ครบสามไม่ต้องดื่มนะให้ให้ครบสามนะ สามต้องให้ครบสามสิบนะถึงจะไปดื่มน้ำได้ สามสิบโลนะไม่เอก สามสิบโลค่อยไปดื่มน้ำนะสตาร์ท <laughs> อาจารย์อาจารย์ทำไมแรงดีจังเลย ครบไหมครบไหม
ยังไม่ครบ
อ๋อยังไม่ครบเหรอ ครับ
ครบแล้วครบแล้ว
โอเค โอ้ยยังยังแรงดีอยู่ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เออโอเค five กิโล for drink
ท่านไหน ครบแล้วสามารถมา ได้เลยด้านหน้านี้ค่ะ วันนี้ทุกคนเป็นแชมเปี้ยนหมดเลย
อาจารย์อาจารย์หมดอีกแล้วอาจารย์ ครับนี่กลุ่มนักวิ่งกลุ่มแรกมาแล้วก็กลุ่มสองกลุ่มสามทยอยมาครับ
ไม่ครบสามโล
เอาให้ครบสามนะ ถ้าไม่ครบสามวนไปอ่ะ
สามโลเชิญเชิญวิ่งวนรอบ
<laughs>
ไม่ครบก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้ได้นี่เฉย
มาแล้วค่ะมาแล้ว หกสี่มาถึงแล้วค่ะ
ครบสามโลยังวนวนรอบไนกี้ว้าว
เก่งมากครับ
แลบให้ครบสามกิโลนะคะ
วนวนให้ครบสามนะครับไม่ครบสามไม่ได้ต้องให้ครบสาม
สามเลยวนอีกรอบนึงพอดีครบสาม
พี่เกมบอกวนทำไม
เมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์มาหรือเปล่าไม่รู้
ใจเข้าออก นะคะเพื่อนๆคอยกดและต่างๆแล้วก็กอดเข่ามีฮักค่ะ Give yourself a hug
แปดเก้าสิบดีมากครับเก่งครับ
เย้ พอวิ่งเข้ามาทุกกลุ่มแล้วก็เราก็มายืดเหยียด cool down นะครับก็เป็นอันจบนะครับ ภารกิจในวันนี้เพื่อนๆหลายๆคนก็จะเข้าไป เขาเรียกไป challenge ต่อในการ test วิ่งสิบกิโลเมตร ในลู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมและกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ
ต้อนรับคุณไข่มุกเข้าสู่บ้านไนกี้เลย ที่มาด้วยกันเราต้อนรับคุณเสมอค่ะ